ผู้นำดีผู้ตามดีย่อมดีแน่ ผู้นำดีผู้ตามแย่ยังแก้ไข ผู้นำดีผู้ตามดีมีถมไป ผู้นำแย่ ไม่เอาไหน บรรลัยเอ้ย สวัสดีครับ ผม ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราต้องหมาย เชิญหนังก่อนครับ เชิญหนังก่อนครับ
มาเธอออกมากล้ากัน คนชุมพรต้องกล้าเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อวันข้างหน้าให้ผู้กำกับหนุ่ยเบอร์5นำตัวจริงจะต้องกล้าทำมาเธอออกมาล่าฝันมาเธอคนชุมพรมันได้เวลาต้องออกมากล้าด้วยกันมาเธอออกมากล้ากันคนชุมพรต้องกล้าเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อวันข้างหน้าให้ผู้กำกับหนุ่ยเบอร์5นำตัวจริงจะต้องกล้าทำมาเธอออกมาล่าฝันมาเธอคนชุมพรมันได้เวลาต้องออกมากล้าด้วยกัน ผู้กำกับหนุ่ยพันตำรวจเอกทศพลโชติคุตเบอร์5จากพรรคกล้า 16 มกราคมมาพร้อมหน้าเปลี่ยนทั้งพวกเราปากให้ผู้กำกับได้เข้ามาเปิดทางโลกมันไปถึงไหนแล้วถึงเวลาที่จะต้องเกิดการบูรณาด้วยภูมิปัญญาส่งให้ทรัพย์มีมูลค่าด้วยเทคโนโลยีด้วยคนรุ่นใหม่บอกเลยว่าไม่ขนามือนี้ไม่มีจอยไม่มีงอยพวกเรามันรอยหนักปลุกระดมพลให้คนชุมพรได้ลุกมาลอย
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลปากน้ำตำบลหาดทรายรี และอำเภอเมืองใครอยู่ปากน้ำยกมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ ตำบลหาดทรายรีครับ หาดทรายรีแพ้ปากน้ำ อำเภอเมืองครับ โอเคครับขอบคุณมากทุกคนนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมฟัง นะครับแม้ขณะนี้นะครับเวลานะครับ ใกล้จะ2 ทุ่มนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่ เป็นกำลังใจ ให้ผมผู้กับหนุ่ยพรรคกล้าและ คณะทำงานพรรคกล้าทุกท่าน นะครับ ก่อนอื่น ขอเล่าประวัตินิดนึงนะครับ ผม ใครฟังโพใต้ได้มั้งยกมือครับเดี๋ยวผมจะโพใต้ โอเคนะโพใต้ดีว่านะครับ ครับ ผมเกิดที่จังหวัดชุมพรนะครับเรียนประถม โรงเรียนวัดเขาล้มโรงเรียนวัดนา เรียนมัธยมที่โรงเรียนศรีอภัยใครจบศรีอภัยมั้งครับ หลายคนเหมือนกันนะครับบอกลูกบอกหลานบอกญาติพี่น้อง ให้กาเบอร์ 5 กันรู้สึกเสียไปนะครับ เรียนจบม.6 อายุ 18 ปี ไปเรียนต่อที่มหาลัยรามคำแหงนะครับ เรียนจบรามนะครับนิติศาสตร์และก็รัฐศาสตร์ปริญญาตรีปริญญาโท รับราชการ เป็นตำรวจนครบาลที่กรุงเทพ นะครับ 25 ปีนะครับ ได้ลาออกจากราชการ เมื่อวันที่ 1 มีนาปี 64 นะครับสาเหตุที่ลาออกนะครับเพราะว่า คุณกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้า ท่านได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ ออกมาตั้งพรรคใหม่ชื่อว่าพรรคกล้านะครับ พรรคนี้นะครับมีแต่คนลาออกทั้งนั้นเลยนะครับ มาตั้งพรรค ผมก็เลย มีความมุ่งมั่นนะครับเห็นว่า จังหวัดชุมพรเนี่ย ยัง พัฒนาได้เยอะนะครับศักยภาพ นะครับน่าส่งเสริมนะครับทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทะเลนะครับการเกษตรการท่องเที่ยวการประมง หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเยาวชนเรื่องการกีฬา ผมลงพื้นที่ นะครับสัมผัสมาหมดแล้ว ผมได้เห็นปัญหาต่างๆ ที่สมควรได้รับการแก้ไข เรื่องเศรษฐกิจนะครับ ยุคนี้ยุคโควิดนะครับ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็ไม่เข้ามา เม็ดเงินก็ไม่เข้ามา เงินก็น้อย กู้อย่างเดียว นะครับ ใครชอบมั้งการกู้ ใครชอบมั้งครับยกมือครับใครชอบการกู้มั้งครับ ไม่มีใครชอบนะครับ ถ้าเลือกพรรคกล้าเนี่ยคุณกรณ์เนี่ยจะทำให้เงินในกระเป๋าของเรา เต็มกระเป๋าชอบไหมครับ ขอเสียงดังๆหน่อยครับ ดีนี่แหละเรียพรรคกล้านี่แหละหัวหน้ากรเนี่ย เป็นผู้มีประสบการณ์ นะครับ เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หัวหน้าพรรคเก่งๆแบบนี้ ทุกคนอยากได้ไหม ต่อไปเลือกตั้งใหญ่ข้างหน้าเนี่ยคุณกรณ์ทำงานได้เลยนะครับ ผม อยู่กับคุณกรณ์มา14 ปีนะครับ14 ปี ได้เห็นการทำงานของท่านผมเคยเป็นนายตำรวจติดตามท่านกรณ์ เมื่อปี 2551 ถึง 53 อยู่กับท่านเกือบ 3 ปีนะครับ ได้ตามท่านกรณ์ ไปทำโครงการต่างๆติดตามโครงการต่างๆเช่นโครงการไทยเข้มแข็ง โครงการนี้ในระบบ ได้เห็นการทำงานของคุณกรณ์มาตลอด ผมเลยเชื่อมั่น ในตัวคุณกรณ์นะครับและคณะทำงานของเราในพรรคกล้าทุกคน มีความเก่งเรื่องเศรษฐกิจ สิ่งที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวชุมพรเนี่ยอยากได้ก็คือเรื่องปากท้อง ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมาได้ลงพื้นที่นะครับได้คุยนะครับ กับชาวประมงนะครับ ใครทำอาชีพชาวประมงมั้งครับช่วยยกมือหน่อยครับ เยอะเหมือนกันนะปากน้ำนะครับอาศัยดี ผมได้คุยกับ พี่ชายคนหนึ่งนะครับ เรื่อง การตั้ง สมาคม ชาวประมงพื้นบ้านนะครับเราจะจด เป็นสมาคมประมงพื้นบ้านขึ้นมาใครอยากได้ไหมครับ อยากได้ไหมครับ อยากได้ยกมือครับ อยากได้มากนะครับผมได้คุยกับพี่ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ สมาคมชาวประมงพื้นบ้านยังไม่มีใครดูแล ไม่มีใครใส่ใจ ไม่มีใครรวมกลุ่ม ผมถามมารวมกลุ่มกันเพื่ออะไร รวมกลุ่มกันเพื่อ ต่อรองหรือว่ายืนเงินไข้กับอำนาจรัฐ เช่น น้ำมันที่เราซื้อตอนนี้เรือเล็กเนี่ย ซื้อไม่ได้ใช่ไหมราคาถูก ซื้อได้ไม่ได้ครับ ซื้อราคาเท่าไรกันตอนนี้ครับเรือเล็กกัน30 บาทใช่ไหมต้องซื้อในฝั่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีสมาคมชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยเดี๋ยวทางสมาคมเนี่ย จะผลักดันและก็ต่อสู้เพื่อยื่นข้อเรียกร้องนะครับให้ผู้มีอำนาจ อนุญาตว่าเรือประมงชายฝั่งทั้งหมดนะพันว่าลำเนี่ย เข้ามาในระบบแล้วก็สามารถมีเรือมีตัวแทนเป็นเรือใหญ่ไปเอาน้ำมันที่กลางทะเล เพื่อซื้อน้ำมันมาแจกจ่ายเป็นระบบโควต้าให้เรือเล็ก ได้ลดค่าใช้จ่ายสมมุติตอนนี้เราซื้อลิตร30 บาทถ้าเราได้น้ำมันเต็งเคี่ยวมาจาก ในทะเล ลิตรละ15 บาทจะเอาไหมครับ เอาไหม ไม่ให้เหลือเที่ยงเบาเอาไม่เอา คึกหน่อยได้จะทำให้นะครับเป็นนโยบายนะครับเป็นนโยบาย เพราะว่าคุยกับพี่ชายคนหนึ่งแหละเขาว่าเดี๋ยวตกลงก็อย่าทำให้เป็นของฟันให้พวกเราทุกคนนะครับเป็นนโยบายของพวกเรา อีกเรื่องหนึ่งเรื่องแรงงานต่างด้าวที่ขาดแคลนมาอย่างมาก โควิดระบาด ใบอนุญาตไม่ได้ต่ออันนี้ก็คือปัญหา ผมไม่คุยจะคลองแพแพนึง มีเรือ10 ลำ ใช้แรงงานต่างด้าวลำนึงประมาณ30 คนคือเรือใหญ่ มีแรงงานต่างด้าวแค่30 คน ขาดอีกประมาณ หลายร้อยคนเรือที่เรือ 6-7 ลำต้องจอด รายได้ก็ให้ เรือก็ยังพ้น บ้านก็พ้นรถก็พ้น นะครับแรงงานขาดเพราะฉะนั้นแรงงานต่างด้าวนี่ก็เป็นปัญหาสำคัญนะครับเขาบอกเลยว่าถ้าหาแรงงานต่างด้าว ได้ค่าใช้จ่ายเขาไม่เกี้ยงเลยหัวละประมาณ 30,000 เขายอมแต่ตอนนี้แรงงานไม่มีนะครับก็เลยทำให้เรือจอดพอจอดเสร็จรายได้ให้เรือก็พุ นะครับบ้านที่เคยเอาเข้าธนาคารก็เบ้งก็หยุดอันนี้ปัญหาเรื่องจริงที่ผมไปเจอมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ พูดกับผมว่าพี่น้องที่หาดทรายรีกับปากน้ำเนี่ยต้องพูดปัญหาไปนี่นะครับ โดนใจไหมครับ โดนไหม ขอบคุณมากครับ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เข้มงวดพวกเรามาก การปกครองการใช้กฎหมาย ต้องใช้ หลักรัฐศาสตร์ ผสมหลักนิติศาสตร์ ไม่ใช่ว่ายึดกฎหมายเป๊ะ ออกเรือไปแจ้งเขากลับ6 โมงข่าวก้อนสักถึงชั่วโมงหรือข่าวช้านิดหน่อยก็ไม่ได้มีความผิดใครเคยโดนจับบ้างแบบนี้ มีไหม ยกมือหน่อยครับ เคยใช่ไหมครับ ยกมือลงไม่เป็นไร ผมไม่ฟังเขาเล่ามานะครับอันนี้คือปัญหาเล็กๆน้อยๆของพวกเราของชาวปากน้ำชาวหาดทรายรีชาวประมงทั่วไปนี่นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมได้ฟังปัญหามานะครับ ถ้า ผมมีโอกาสได้เข้าไปในสภา ผมจะนำปัญหาเหล่านี้ ไปบอกผู้มีอำนาจ ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใช้ดุลพินิจให้ความเมตตา พี่น้องชาวประมง ดีไหมครับ ดีไหม ชอบไหม ชอบเบอร์ไหน ร้อย ใครร้อยยกมือ โอเค ร้อยกันเพวันนี้ร้อยกันเพ เวทีสุดท้าย ต่อเช้าลั่ง6 โมงหาเสียงไม่ได้แล้วนะครับ การเมืองหัวก็ถึงการเมืองชุมพร นะครับ ถ้าหว่า การเมืองชุมพรเนี่ย ประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้งวันที่18 ธันวา นะครับ26 ธันวา ผมไปสมัคร คนสุดท้าย อันนี้มีสำคัญนะครับผมสมัครคนสุดท้ายแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านี้คือ ผมลาออกมาเมื่อเดือนมีนา ปี64ผมลงพื้นที่ตลอด โชคดีเป็นโควิด ยังไงใช่ไหมขอโทษนะครับมีโควิดระบาดผมลงพื้นที่ พบปะพี่น้องประชาชนได้ให้ความช่วยเหลือมากมายนะครับ ทำด้วยตัวเอง ลงพื้นที่ด้วยตัวเอง หาปัญหาสอบถามปัญหาชาวบ้านด้วยตัวเอง ทุกเรื่อง ผมเก็บไปหมดแล้วปัญหาต่างๆนะครับ อันนี้โมเดลก็ทนายลิขิตเพื่อนผมก็เล่าฟังหมดแล้วนะครับ ผมลงพื้นที่มาเยอะ 10 เดือนนะครับ กางเกงนะครับก็โถนะร่วมมาแล้วนะครับนี่นะครับ น้ำหนักลดไป3 โล นะครับเดินวันละเป็น19,000สู้ ไม่กลัว ใครจะสื่อเสี่ยงสื่อไป แต่ผมว่ารับตังได้หลวงพ่อคูณบอกว่าตังรับไปเลย พรรคไหนให้ก็รับ รับตั้งสองพรรคกันแหละ ใครได้รับมั้งก็รับไปเลย แต่เวลากาเบอร์ไหนครับ เบอร์ไหน ให้ผมได้เป็น สส. นะผมจะ ดูแล คำมั่นสัญญา ก็คือนโยบายนะครับไม่ได้สัญญาว่าจะให้คือนโยบายที่ผมอยากทำนะครับอย่าง3ข้อเนี่ยที่ผมบอกมานี่คือ การผลักดัน นะครับสู่มนุษย์ชุมพร นะครับ ให้เป็นของฝันของจังหวัดชุมพร ชุมพรคือประตูภาคใต้นะครับจากกรุงเทพมาชุมพร500 โล ชุมพรไปลงใต้ใต้ขึ้นชุมพร500 โลนะครับชื่อว่าเป็นด้ามฟ้านทอง คนจังหวัดชุมพรภูมิใจไหมเกิดเป็นคนชุมพรภูมิใจไหมครับ ภูมิใจนะครับ ดีมากนะครับนี่แหละเป็นความภูมิใจของพวกเราชาวจังหวัดชุมพรทุกคนนะครับ นโยบายผม100 วันทำได้จริง อีกอย่างหนึ่งก็คือชุมพรนะชายหาดยาวตั้งแต่ปะทิว มาอำเภอเมือง ไปอำเภอสวีทุ่งตะโกหลังสวน สุดท้ายไปจบที่ละแม ผมถามว่าชายหาดสวยๆไปนี้ ไม่มีในประเทศไทย มีที่ชุมพร ที่เดียวนะครับ ผมว่า ถ้ามีโอกาสนโยบายผมก็คือ จัดกีฬาชายหาดเลย ให้นักท่องเที่ยวให้นักกีฬาทั่วประเทศโอเพนมาเที่ยว มาแข่งกีฬา นักกีฬาในประเทศไทย มาเที่ยวจังหวัดชุมพร นำเม็ดเงินตัวนี้มาใช้ จับจ่ายใช้สอยหนึ่งโรงแรม มีคนมาพักมีรายได้สองปั๊มน้ำมัน สามร้านอาหารสี่ร้านแม่ค้าที่อยู่ริมเนี้ยริมหาดริมอะไรเนี้ยขายของดีชอบไม่ชอบครับ ทำได้จริง เพราะว่าทีม organize ของเราเนี่ยโมเดลน้องอ้อเนี่ยเป็นคนจัด organize ที่ ดังในระดับประเทศไทย นี่เวทีนี้แค่1 ใน 10นะครับจริงๆได้อลังการมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็นโยบายที่2นโยบายที่3นะครับ พืชกระถม นะครับ พืชกระท่อมเนี่ย หมอเดียว บอกมีคนปลูกเยอะ ขอยกมือที บ้านใครปลูกพืชกระท่อมบ้างครับ ยกมือเลยครับ ไม่ต้องอายครับ โอเคนะครับ กระท่อมเนี่ย ผมก็เดินกินเดินเที่ยวมาตอนลงพื้นที่ร้านกาแฟต่างๆ นะครับ กระท่อมชุมพร ผมอยากจะ จด ทะเบียน GI หรือลิขสิทธิ์ของจังหวัดชุมพร ทุกคนจะได้ภาคภูมิใจว่ากระท่อมชุมพรเนี่ย มันหรอยแค่ไหนนะครับ เหมือนเราคิดเลยว่าการกินไวน์เนี่ยต้องไปกินที่ฝรั่งเศสถึงจะหรอย กินเหล้าสาเกต้องกินที่ประเทศญี่ปุ่น ถ้ากินกระท่อมกินที่ไหนครับ กินที่ไหนนะ นครนะ อ้าว ได้ยินนคร ต้องชุมพรใช่ไหมครับ โอเค นะครับ นโยบายผม 100 วันทำได้จริง ช่วย บอกต่อ มากัน 1,000 คนเนี่ย ช่วยบอกต่อ ครอบครัวหนึ่งมีอย่างน้อยสามคน วันนี้ถ้ากลับไปบอกเพื่อนเลย วันนี้มาฟังปราศรัยของพรรคกล้า ฟังคุณกรณ์ ฟัง รองหัวหน้าพรรค ฟังทีมงาน แหม พรรคนี้เขาคุยเรื่องเศรษฐกิจ เขาสนใจเรื่องปากท้อง เขาไม่ทะเลาะกับใคร เขามาทำงานด้วยคนชุมพรจริงๆ ช่วยกาเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ ย้ำไว้คุณหู เวลาเข้าคูหานึกไม่ออก ยกมือมาถึงนับสิ หนึ่ง ช่วยนับมือครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เข้าไปมึนๆ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เบอร์ไหนไม่รู้ เอาเบอร์ 5 แล้วกัน ยกมือมา โอเคไหมครับ อย่าลืมนะ เลข 5 นี่จำง่าย 5 เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความสนุก ความหรรษา 5555 โอเคไหม ไหนลองพูดดิ 5555 ซ่า ซ่า ซ่าขอยไปนะ ขออีกทีอ่ะ 116 เนี่ย ไม่ได้ใบ้หวยนะ วันหวยออกด้วย ก่อนไปกาแล้ววิ่งอะไร วิ่งอะไร วิ่ง 5 นะครับ อย่าลืมนะครับ วกมาเรื่องการเมือง หลังจากผมสมัครแล้วนะครับ ผมโดนอะไรไปบ้าง ใครรู้มั้งครับ ป้ายโดนกรีด ใครทราบมั้ง ใครทราบมั้งว่าป้ายพรรคกล้าโดนกรีด โอเค หลายคน รถแห่โดนยิงขู่ ใครทราบมั้งครับ หลายคน โดนยิงหน้าค่าย โดนยิงหลังวัน จับผู้ต้องหาได้แล้ว โชคดี นะครับที่จับได้ ถ้าจับผู้ต้องหาไม่ได้ แหลงว่าผู้กำกับหนุ่ยสร้างสถานการณ์ นี่เรื่องจริง ผมได้ยินมาเลย แต่ไม่เป็นไร วันนี้ความจริงก็คือความจริง เพลอไม่วัน ไปตรง ยูเทิร์นกับรถโตโยต้าโดนมีดงอฟัน นะครับใครอยู่ตำบลตาแดดบ้างครับนี้ มีไหม มีไหมครับ นักเลงตากแดดฟันปลายผม นะครับ นักเลงตากแดดฟันปลายผมแต่ว่าผมให้อภัยนะครับก็ขอให้น้องเขาขอโทษขอโพย กับตัวกับใจพอน้องเขาอายุ16เป็นเยาวชนเราก็ให้โอกาสนะครับอันนี้คือน้ำใจของพรรคกล้าดีไหมครับ ดีไหมครับ สงสารน้องๆลงพิษไม่เป็นไรให้อภัย นะครับเหลือแต่โรงพักปากน้ำเนี่ยครับ ฝากตำรวจปากน้ำกันครับ คดีของผมซอยวัดบางพระยังจับไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ไหมครับนี้ อยู่ไหมครับ ฝากกันนะครับฝากกันนะครับเหลืออีกป้ายเดียวที่ยังจับไม่ได้ นะครับป้ายที่โตโยต้าจับได้แล้วโดนฟัน คนยิงรถแห่จับได้แล้วที่หน้าขาย เหลือโรงพักปากน้ำนี่แหละต้องใช้งานเยอะนะครับ ฝากกันนะครับ อ้าว ข้างล่างข้างหน้าตรงกลางตบมือให้กำลังใจผู้กำกับและตำรวจปากน้ำทุกคนเนี่ยครับ เราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันผมในฐานะตำรวจเก่าเข้าใจตำรวจทำงาน เห็นว่ากำลังตามอยู่เพราะนี่ร้อยเวรก็โทรติดต่อผมตลอดนะครับ ก็สุดท้ายไม่มีอะไรมากมาย ปราศรัยวันนี้ วันสุดท้ายแล้วเพราะต่อเช้าจัดไม่ได้แล้วเพราะหลัง16 นาฬิกา 18 นาฬิกา ไม่สามารถหาเสียงได้งดการหาเสียงทุกช่องทาง ทางเฟซบุ๊กทางเพจ ทางรถแห่หลายสิ่งหลายอย่าง ฝากพี่น้องทุกคนนะครับสุดท้าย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 จริงๆถ้าอยากเลือก คนทำงาน เป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรเขต 1อำเภอเมืองอำเภอสวีนะครับ ให้เลือกผู้กำกับหนุ่ยคนทำงาน จะเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องชาวชุมพรเขต 1ถ้าผมเข้าไปได้ ผมจะตั้งใจทำงานเต็มที่เพื่อพี่น้องเขต 1ชาวชุมพรครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ผู้กำกับหนุ่ยของเราเนี่ยฮะพรรคกล้า พรรคกล้า